นี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านนี้นะคะ ร้านข้าวเปียก ร้านข้าวเปียกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะกำลังกรอกปาก
ร้านข้าวเปียกค่ะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่สั่งให้
คุณ คุณมินอา ใช่ไหมคะคุณมินอา
เอาไข่กระทะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ร้านข้าวเปียกร้านข้าวเปียกเขาจะมีอาหารพวกนี่เนี่ยเขาบอก
อ่ะคุณจะสั่งข้าวจี่ปาเต้ให้ไข่กระทะเท่าไหร่
นี่ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อเอาเนี้ย
อ่ะอันนี้มันจะต้องเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวให้ทิ้ง ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อปะ
เออเอา
นี่นะคะ ไข่กระทะ ไข่กระทะมาแล้วค่ะ ไม่เลย นี่โจ๊กของน้องมินอานะคะ นี่ดูนั่นน้องมินอาเหย่เกนิดนึง เหย่เกใส่กล้องไปเลย อะค่ะอะค่ะ กินน้ำชื่นใจ กินน้ำชื่นใจ ชื่นใจจังเลย นี่ ส่วนอันนี้เป็น ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อใช่ไหม ใช่ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ นี่นะคะข้าวจี่ปากเตนะคะ นี่
ขอชิมหน่อยก็ไม่ได้
นี่ป๊าป๊าก็ต้องมาเอามินอานะมินอางองแงงมาลองกองแกงสลองงองแงงนะคะ นี่ค่ะ
นี่อันนี้คือข้าวจี่ปาเต้ ถ้าใครที่ไปเคยไปประเทศลาวจะได้กิน แต่ที่เนี่ยร้านเนี้ยอร่อยที่สุดในขอนแก่น ขนมปังเขาจะย่างแล้วอบจนกรอบ ข้างในจะเป็นตับบด แล้วก็มีผักดองแล้วก็มีผักสด เราก็จะราดกับน้ำซอสของเขา
และนี่เป็นขนมเหนียวนะคะ เป็นไฮไลท์ของขอนแก่นเลย เพื่อนบอกแนะนำเลยอร่อยมาก
เวอร์ตลอด
อร่อยมากค่ะนี่ค่ะ
กูไม่ได้พูดขนาด
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ อ่า แบบนี้เลย
มันจะไม่เหมือนข้าวเกรี๊ยวปากหม้ออ่ะพี่เกียงชิมอุ้ย
ค่ะ แตกแล้วค่ะ กาแฟอร่อยไหมคะ
ได้นะ แบบโบราณเข้มข้น
อันนี้ให้คะแนนเท่าไหร่กันดีคะทุกคน มา เอ่อ ช่องแอมจะต้องให้คะแนนนะ เวลารีวิวอาหาร
อันนี้เหรอคะ
เต็มสิบ ใช่
อันเนี้ยให้สิบเลยอร่อยที่สุดในขอนแก่น
สิบเต็ม เมื่อกี้กาแฟให้คะแนนเท่าไหร่คะคุณแจ็ค กาแฟให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ไม่แปดไม่แปด
ฮะ
แปดแปดแปด
แปด ไข่กระทะเมื่อกี้ก็ให้แปดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ น้ำจิ้มให้สิบเต็มค่ะ โจ๊กก็เป็นไงคะ แปด
ได้อยู่ยังชอบ
ตอนนี้ลูกก็พยายามอยากจะได้กล้องมานะคะ
เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้น้องมีนาก็หลับไปเรียบร้อย เมื่อกี้เราทานหมดไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ก็ไม่แพงนะสำหรับการทาน สาม คน ก็ถือว่าโอเค อร่อยคุ้มค่า ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ พาน้องมีนาไปไปนอนก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย